สวัสดีค่ะ สวัสดีครับชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่ายนะคะผู้ชม ฝนกำลังจะตก มื่อนี้แม่หมูจะพามาหาพ่อเมืองลาวนะคะ จะพาท่านผู้ชมมาติดตามชมทางความฝันนะคะ งวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะแนวทางความฝันมีงวดเขางวดหลุดนะคะผู้ชม งวดที่ผ่านมากระลุด งวดนี้เราก็มาติดตามรับชมกันไหมเนาะค่ะว่าพ่อจะฝันว่าจังใดเนาะค่ะ จะฝันดีบ่เนาะค่ะ จะได้แนวทางให้ตัวใด เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ เพื่อโชคเพื่อมาน้ำกัน เอาค่ะผู้ชม มาหอดมาถึงแล้วนะคะ เขามาฟังน้ำกันค่ะ งวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ครับเป็นยังไงสุขคน สุขภาพสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนให้เพิ่นได้โชคให้เพิ่นได้มาเด้อปู่เด้อ ให้เราเขาได้โชคได้มา นะงวดที่จะถึงนี้ครับสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อย อ่ะสวัสดีอ่ะสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อ อ่ะนั่งอ่ะพ่อขึ้นมานั่งพ่อเออ อ่ะ
เออ
มาแตะไซค่ะพ่อ
ฝัน
ฮะ
มาแตะไซ
เอารถหลานไป ล่างอัดอีก้
โอ ค่ะ
เอางวดที่ผ่านมา เขาตะเลขถูกขอปูปะขาวนะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
เออแปดหาตรงๆ
แปด
ท่านผู้ชมแต่ว่าเลขฝันพ่อบ่เขางวดที่แล้วพ่อให้หนึ่งสี่หนึ่งหา
แม่น
เออแล้วก็เลขย้ายฝัน
ห้าศูนย์
หา
ห้าศูนย์ห้า
หาศูนย์หาบ่เขาเออ
บ่เข้าจัก
ดาบมีเขามีหลุดท่านผู้ชมแนวทางความฝันของพ่อฝันไปแล้วพ่องวดนี้
เออ ฝันว่าแม่นเลขธูปเหมือนแล้วเมื่อคืนนี่ยาคูมาสามองค์มาแต่ทางฝั่งลาวมาหาพ่อไปพาลงไปวัดแนว
เออ เออ เออ
จ้ะ
มาละเทศม่วนม่วน
เออ
พ่อนอนตีสี่นั่นยังก้องหูอยู่เสียงเพิ่นเทศนั่นเอ้า
เออ เออ
ยกคอว่าแม่นครูบาแม่วัดป่าที่สวดทำวัดบ่หัดบ่แม่น
เออ เออ
น้องในหูนี่ยุ่งยุ่งยุ่งเพิ่น
อืม
พาลงไปวัดแน่
ครับ ฝันเห็นเนี่ยคู่
แม่น
จากองค์แล้วครับผม
คนสาม
ครับ
มาคือว่าเลขธูปคักๆกันดอก
เลขทูปกาย
ห้าสาม
หาสามแปด
ห้าสามแปดมันจะมาหาสามแปดบ่แต่หรือห้าสามเจ็ดนั่งว่า
หาสามแปด เออ เออ เอา เออจะว่าเป็นใน พระน้ำเจ็ดน้ำแปดพระสามลูก
แม่นพระสามรูป
เออ
มาเดี๋ยวพาเพิ่นลงมาเดี๋ยวเพิ่นสวดมนต์น่ะโอ้เสียงม่วนก็อาจารย์ผู้นี้อีก
อืม เออ
ยังก้องในหูตีสี่ยังได้ยินอยู่
อืม ยังกองในหูอยู่ อ่า
เอ้ามันก็ฝันจังซี่ซั่นดอก
อืม ฝันสำนีบ่พ่อ
แม่นฝันซ้ำนั่นดอก
อ่า
หูเมื่อตีสี่เนี่ยเสียงเทศยังก้องอยู่ในหูอยู่
อืม ครับอืม
พ่อก็เงียงหูฟังเหมือนนอนตะแคงยกคอฟังว่าแม่นบ้านดอนว่าบ่ได้เด็กปานนั้นซั่นดอก
อ่า ครับ อ่า มักตัวใดล่ะพ่องวดนี้
ฮะ
มักตัวใดล่ะ
พ่อขึ้นมักเลขถูกพุ่นเด้
มักเลขทูป
แม่น
อืมเอาถ้าตีความฝันน่ะตีตัวใดล่ะพ่อถ้าตีความฝัน
พ่อก็จะพ่อห้าหรือเก้าใส่
อ่า
ห้าสามแปดห้าสามเก้า
อืม
ห้าสามเจ็ด ห้าสามแปดเนาะเลขถูก
เออหรือเก้าสิบอกพ่อจะเอาเก้าใส่เก้า
เออ เอาเก้าใส่ก็ได้หรือ
เก้าเจ็ดสามบ่
แมนเก้าเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสามเก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ด
โอ้พ่อเจ้าพ่อเก้าใส่ถ้าหานี่ก็ตรงกับเลขทูป
แมน แมน
อ่า พ่อพ่อคือว่าขันเท้าใส่คือหาหรือเก้า
แมนสองตัวท่านี้เอาใส่
เก้าเจ็ดสามบ่พ่อ
น้ำ แมน
อืม เก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ดสามเก้าแปดสามมึงสิบ่พ่อ
เก้าแปดสามเลข
อืม แต่ว่าถ้าเอาหาใส่นี่หากระตรงกับเอ หากระตรงกับ
เลขถูกแมน
เลขทูป ถ้าหาแปดสาม
เพราะว่าเพิ่นมาจากทั้งสองดาวย่างมาสามองค์
เออ ครับผม
อืม
โยมพ่อพาลงไปวัดแน่เลย
เออ
มีอายุแน่น่ะเด้
อ่า
ประมาณว่าหกสิบปลายๆนี่ละ
ครับผม
หกสิบเอ็ดหกสิบสองนี่ละ
ครับ
จ้ะ
พระซุมนี้
อืม อืม
ลงมาแล้วมาสวดมนต์ลงมาคือเสียงมวนแท้พอว่า
เออ
<laughs> ทีที่กล้องอยู่นี่
เออ พอว่าจะเอาหาใส่ได้พี่น้องเด้อ หาสามเจ็ดอ่าหาสามแปดหาเจ็ดสามหาแปดสาม
แม่น แม่น
กับเก้าเนาะพ่อ
แม่นเอาเก้าใส่น้ำ
อ่าเก้าเจ็ดสามเก้าแปดสาม
เออพ่อกตีพ่อเป็นผู้เฒ่าน่ะนะซาใจเรียกเอาหาพูดแล้วใส่
อ่าถ้าหากระตรงกันเลยพ่อตรงกับเลขทูบอ่าหาตรงกับเลขทูบ
กับตรงเขาถูกแมน เออพ่อก็เลยว่าจะเอาเก้าใส่
อ่า เอาเก้าใส่
เออ
ถ้าผู้ใดมักเลขทูบก็คือหาสามแปด
แมน
ก็จะมีเพิ่มแค่หาสามเจ็ดนาะพ่อเนาะ
แมน
อ่าเอาพี่น้อง บ่าวเฒ่าจะเขียนให้นะครับ
นะ เดี๋ยวครูเพิ่นน้ำเจ็ดน้ำแปดเด้
พระน้ำเจ็ดน้ำแปดมาสามรูป
อืมแมน มาสามลูก
อ่า
สามเจ็ดสามแปดบ่คะพ่อ
ในความฝันเพิ่นมามาอย่างก็พอในความฝัน
จากว่าสิมาวัด
อืมบัดยัง
โยมพอพาลงไปวัดแนวซั่นนี่มาแล้วมาสวด
อืม อืม
เทศน์ให้ฟังว่าม่วนม่วนนะกันเนาะฟัง
เทศให้ฟัง เออ เออ
ดีซี่ในกล้องในหูนี่
อืม
ย่องย่องว่าเป็นคนสวดอยู่วัดป่าบันดอน
เออ
พ่อก็ยกคอฟังอ่ะมันบ่แม่นนี่ตอนนี้กูฝันตัวนี้
อืม เออ เออ
ตีสี่
อืม
<laughs> เออ
ก็ลุกเล่นแล้วมากราบพระเรื่องบาดนี้
เออ ก็คือมักมักมักเจ็ดสามมักแปดสาม
ตัวนี้ล่ะ
พระน้ำเจ็ดน้ำแปดนะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
เออพ่อเลยว่า พ่อจะเอาเอาพ่อผู้เฒ่าใส่เอาเก้าใส่
เก้าใส่
เออหรือผู้ใดมักหาเก้าหาใส่
เอาหาใส่
อ่า เอาเก้าเก้าเจ็ดสาม
ครับ
เก้าแปดสาม
แม่น
อ่าเนาะพ่อเนาะ อืม ก็ตัดเจ็ดสามแปดสามเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าสามแค่นั้น
อืม นั่นแหละแต่พัดมือจุดถูกนั่นหากก็สิฝันนี่เด้
อืม
อืมค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่บ่ฝันหยังมาเมื่อคืนนี่มาฝันหน่อยยังคู่ย่างมาสามองค์
อืม หรือมันเลข หรือมันเลขถูกปูเขาหรือเปล่า
ก็จังว่าเรียกเขาเพิ่นเขาบ่จังว่า
อืม อืม
บาดมือวันพระพ่อมานอนอยู่นี่มาขึ้นเตียงพ่อ
อืม อืม
ห่วยบ่เคยพ่อจักเทื่อเด้มาเต็งขาแก้เสือนอน
อืม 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 อืม
ห่วยขึ้นหนักๆกระโตนั่นน่ะก็สวดมนต์น่ะแกล้งว่าออกบาดนี่
ครับ อ่า อื ม
นอนตัดทางประตูเข้ากุฏบ่จังว่ามันเย็นกิ้งเนี่ย เอาบ่ปากแล้ววะ
เออ เอานะครับถ้าสามตัวกับเก้าเจ็ดสามเก้าแปดสาม
เก้า แม่น
อ่าถ้าผู้ใดมักหากับหาเจ็ดสามหาแปดสาม
แม่นมันมีเท่านี้
หาแปดสามก็ตรงเลข
เลขธูป
เลขปูเลขทูบอยู่เนาะไก่เขียนให้เพิ่นเก้าเจ็ดสาม
เลขปูแม่น
เก้าแปดสามหาเจ็ดสามนะพอเนาะ
แม่น เท่านั้นแหล้ว
เออ สองตัวกับเจ็ดสามแปดสามเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าสาม
แม่นแม่น
นะพอเนาะ
แม่น
อ่าเอาท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าเขียนให้ อ่าเอา
เสียงฟ้าฮ้องค่ะท่านผู้ชมทั้งฝน
ผู้สามองค์เลยเนาะ
ฝนตกคัก
อ่าท่านผู้ชมนะครับพ่อเมืองลาวพี่น้อง นะครับพ่อเพิ่นมักกับเจ็ดสามแปดสาม
แม่น
นะครับ ปูสามองค์
ปู่สามองค์
ปูสามรูปอ่า
ธุดงค์มาแต่ทั้งต้องดาวเนี่ยคู่
เนี่ยคู่ พ่อเพิ่นเจิญเนี่ยคู่
เนี่ยคู่
เนี่ยคู่สามองค์สามรูป เออมาแล้วมาเทศให้ฟังบ่พ่อ
มาแล้ว พาลงไปวัดแน่ซั่น
ให้พาให้พ่อพาลงมาวัดเนี่ย
ก็ลงมาแล้วมาเทศน์บาดนี่
อ่า อืม
เอ้าคือเสียงม่วนเนี่ยซั่นเนาะ
เออ
ก็เลยฟังบาดนี่
อ่ะ ถ้าถ้าพ่อเพิ่นมาถ้าสามตัวใส่เอาหากับเอาเก้าใส่
แม่น
อ่าท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าก็เขียนให้ได้พี่น้องเด้อก็จะหลายเนี่ย อ่าเพราะว่าเป็นห้าเจ็ดสามหรือห้าสามเจ็ดห้าแปดสามหรือห้าสามแปดถ้าห้าสามแปดนี่ก็ตรงกับเลขทูปปูปะขาวท่านผู้ชม
จ้า
นะครับอ่าผู้ใดมักห้าเจ็ดห้าสามห้าแปดห้า ตรงกันตัดเอาอ่าแต่ว่าพ่อเพิ่นมักคือเจ็ดสามแปดสาม
แม่น
อ่าเนี่ยคู่สามเนี่ยคู่สามรูปเนี่ยคู่สามองค์ก็คือปูเนี่ยพี่น้อง
คือปู่
อ่าปูมหาปูสามปูสามรูป อ่า
มา
นะครับ
ให้พาลงมาวัดแล้วมาเทศน์ม่วนม่วนจังวะ
อ่า นี่พออ่านว่าเก้าเจ็ดสามเก้าแปดสามหรือผู้ใดมักชุดหาหาเจ็ดสามหาแปดสามนะพ่อเนาะ
แม่น
สองตัวพ่อมักเจ็ดสามแปดสามเนี่ยพ่อ
แม่น
กลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
เจ็ดสามแปดสาม
อ่าอันนี้บ้าวเท่าเขียนตัดให้เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าสามหาผู้ใดมักแต่ว่าพ่อเพิ่นเน้นสองคู่นี่แหละ อ่า แล้วพ่อเพิ่นก็ย้ำเพิ่นมักว่าเลขทูปตรงกับเลขปูปลาขาว
เจ็ดสามแปดสาม
หาได้โชคหาปูให้เขาแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น หา หาเพิ่นให้โชค
อ่า งวดที่ผ่านมาพี่น้องจุดได้ เจ็ด แปดห้า
เจ็ดแปดห้า
อ่าถ้าไล่จากล่างไปหาแปดเจ็ดนะพอเนาะแต่ว่าผมว่าแปดเจ็ดออกแล้ว
โอ้
อืมแต่ตัดให้หาแปดแปดห้า
มันก็มาออกซะ
อืมออกแปดห้านะพอเนาะอืม
ออกแปดห้า
เลขถูกปูอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ
ยายเว้าอยู่
เลขทูปปูนี่หาสามแปดปูปลาขาวนะปูปลาขาวต้นโพใหญ่ อ่า เสียงฝ่าห้องพี่น้องคือฝนจะตก
แม่น ป่าห้องตึงตึงแล้ว
อืม ตาทางห้องเราไม่ตกหรอกพ่อถ้าได้ห้องนะ
แม่นมันผ่านแล้วคุณผ่านไปคุณแล้ว
ฝ่าห้องรัดอืม ฝ่าห้องรัด เอามักตัวใดล่ะพ่อย้ำให้ เอฟ ซี เพิ่นนะ
นี่แล้วแปดสามเจ็ดสามนี่แล้ว
แปดแปดสามเจ็ดสาม
แม่น
อืม
เพราะว่าเพิ่นมาคักแหมสาม
ครับ
รูปเพิ่นนั่น
แต่ว่าเน้นเน้นนี่เน้นราคาหรือราเก่าพ่อ ทั้งเก่าทั้งหาบ่หรือจังใด
ถ้าใจก็ มักหาพู้นแหล้วเออ
มักหาบ่ เอาพ่อเพิ่นว่ามักหาดิพี่น้อง
แต่ว่าพ่อเลยเอาของพ่อนี่ใส่น้ำเก้าซื่อ
เอาพ่อเพิ่นมักหาพี่น้องเอา เขียนเน้นให้นำพ่อจับ เอ่อพ่อเพิ่นเน้นเลยราคาหาเจ็ดสามหาแปดสาม
ๆเออ
อืม พี่น้อง
เออนี่ล่ะ
เอาเน้นราคาพ่อเพิ่นว่า อืม เน้นราคาหาเจ็ดสามหาแปดสามท่านผู้ชมตัวเน้น นะครับถ้าตัดก็คือเจ็ดสามแปดสามมีเราก็มีหาเจ็ดหาแปดกับหาสาม อ่า นะครับเพราะว่าถ้าตัดก็จะหลายตัว
จัดมันหลายตัว
อ่าแต่ว่าพอเพิ่นมาคักๆคือเจ็ดสามกับแปดสาม
แม่น
หาลอตเตอรี่ไว้พี่น้องสามตัวนี่หาลอตเตอรี่ไว้เก้าเจ็ดสามเก้าแปดสามหาเจ็ดสามหาแปดสามหรือจะเป็นหาสามเจ็ดหาสามแปด หาได้โชคเลขท้ายสามตัว
แม่น
หรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่นะพอเนาะ
แม่น
เออเอาขอบคุณพ่อเมืองลาวท่านผู้ชม
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเอฟ ซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
นะครับผมเอาฝากกันคลิปหน้าให้โชคให้มานะพอนะ
โชคให้มานอยู่ดีมีแฮง
สวัสดีครับ
สาธุค่ะพ่อ
สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ คือกันนะคะพ่อให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือกันนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ